สวัสดีครับเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้นะครับเราก็จะมา reaction วง โฟร์ mix กันนะครับกับเพลง Y U comeback นะครับซึ่งวงนี้นะครับบอกได้เลยว่าเป็นอีกหนึ่งวงที่มาแรงแซงทางโค้งมากๆเลยนะครับพอด้วย character และก็สไตล์ของพวกเธอนะครับคือโดดเด่นมากๆถ้าใครยังไม่ได้ดูนะครับก็กลับไปดูเพลง comeback ของพวกเธอได้นะครับกับเพลงคิดผิดนะครับก็ปล่อยออกมาได้ประมาณ สามสี่ เดือนแล้วนะครับคือแบบเพลงนั้นก็ปังมากๆเลยนะครับส่วนเพลงนี้ก็เป็นเพลง comeback ของพวกเธอนะครับคือเรารอคอยมากโอเคเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับเดี๋ยวเราจะไปดูพร้อมกันเลยนะครับไปดูกันเลย
This is four mix.
เต้นแบบ ไม่เหมือน T-pop เลยอะ
กลับมาเถอะนะ เธอต้องการรัก
อ๋ออ๋ออ๋อผมแดงเนอะ
เธอจะเอาไง
โอ้ยพี่นินจาคือแบบ
พูดกับเราก็ bye bye
สุดสุดมาก
bye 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 พูดอะไรก็พูดมาแต่ฉันไม่ได้ราคาสั้นๆไม่ต้องใช้เวลา
เฮ้
Don't need all the drama
ย น้องโฟกซองนี่คือแบบ
เธอไม่ต้องบีบน้ำตา
ดูแบบดีขึ้นมาแบบดูพัฒนาจากเพลงคิดผิดนะ
ตั้งแต่วันนั้นที่เธอละไปหากับคนที่ดีกว่าก็นึกว่าไม่ต้องเจอหน้าเห็นแต่เธอไม่เชื่อสายตา
ส่วนคนเนี้ยคือชอบเสียงเขามากเลยนะ อืม
เป็นอะไรก็ว่ามา แต่ฉันเป็นคนที่เจ็บแล้วจำมันดูน่าคำที่เธอกลับมาเสียน้ำลายเพื่อสนทนากับคนอย่างเธอไม่เอาดีกว่า
inner จ้ะ inner โอ้ย เทพีมาก โอ้ยวิ่งยังสวยเลยอะ เอ็ม วี ดีอะ ความแบบปุยเขียวผมแดงเด้อ
กลับมาเถอะนะ เธอต้องการรัก
โอ้ยต้องมีท่าเต้นที่แบบปังๆตลอดเลยอะ
พูดกับเราก็ bye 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 bye
Who say ฉันไม่ใช่คนสำคัญ Who say ไล่ฉันจะไปไม่นาน Who say คิดสิคิดสิจะมากับลำกับคำอย่างนี้ก็พักดิเอาละเตือนสติเธอสักหน่อยคำที่เริ่มไม่ควรปล่อยไม่อยากจะหลุดบ่อยๆเธอปล่อยเหอะ
โอ้ย my god คือชอบมากแบบ inner ได้มากคนเนี้ยแบบโอ้โห รุนแรงอะโคตรเท่
นับหนึ่งถึงสิบบอกให้เธอหยุด แล้วกลับมามองความจริงที่เรื่องวันนั้นของเราสะดุดหนังสือเล่มเดิมที่อ่านมันไปจนถึงที่จุดสิ้นสุดตอนจบมันไม่มีทางที่จะเปลี่ยนไป
เฮ้ย
except the truth.
แต่ฉันเป็นคนที่เจ็บแล้วจำ
โอ้ยคนเนี้ยพัฒนาเยอะมาก
ดูนะคำที่เธอกลับมาเธอเสียน้ำลายเพื่อสนทนากับคนอย่างเธอไม่เอาดีกว่า
อุ๊ย แรงนะ
ช่วยหลีกทางให้ได้ไหม
โอ้ ยขนลุก
เธอจะยังไม่ไหม งั้นก็ตอบคำถามให้ฉันรู้ที กลับมาเถอะนะ
เพลงแบบดนตรีติดหูมากอะ
เธอจะเอาไง
อุ้ยไม่ถอดเสื้อแล้วเหรอ
พูดกับเราว่า bye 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 bye
โอ้
เธอต้องการอะไร เธอจะเอาไง พูดกับเราว่า bye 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 ฉันไม่ได้โง่
โอ้ย
งมงายให้เธอทำร้าย
เทพีนางฟ้ามาก
อีกครั้ง แค่นี้ก็เกินพอให้เข้าใจว่าเธอเป็นคนแบบไหน
ชอบ เอ็ม วี อ่ะ คือ เอ็ม วี หลากหลายมาก
Four mix one I show you something.
มา อุ้ยเบรกแดน อุ้ยท่อนนี้ดีอ่ะ ชอบความยกคอเด้อ หัวร้อนนะวีนนะ จิกมาก Why you come back อืม มีต่อเหรอ พี่นินจาคือแบบ สุดปังสุดจึ้งมาก โอ้ย คนนี้คือแบบ เสียงดีมาก น้องเล็ก ดูแบบ ภูมิใจอ่ะภูมิใจในความพัฒนาของน้อง คนนี้แบบ inner energy แบบอื้อหือ โอเคครับ จบแล้วกับเพลง Why You Come Back ของวง โฟร์ มิกซ์ นะครับ ซึ่งวงนี้นะครับเป็นอีกวงหนึ่งที่ดีมาก อยากให้ทุกคนเข้ามาดูเข้ามาติดตามนะครับ คือแบบเป็นการ comeback ที่ไม่ได้ทำให้เราผิดหวังเลย ทั้งเสื้อผ้าหน้าผมคือแบบทุกคนเปลี่ยนไปหมดเลย คือคนที่พัฒนาขึ้นมาจากเพลงที่แล้วนะครับ ก็คือน้องโฟกซองนะครับ คือน้องแบบ ไม่แบบพัฒนาขึ้นมาทั้ง energy ทั้งแบบ inner อ่ะคือน้องได้แล้วอ่ะ ส่วนพี่นินจานะครับ พี่นินจาคือแบบอื้อหือเหมือนเทพีลงมาส่องแสงสว่าง คือแบบปังมาก แล้วแมกก้านะครับ คือแบบอื้อหือเป็นคนที่หล่อแล้วก็เท่มากๆเลยครับ นี่เราไม่ได้อวยนะ คือเราชอบแบบริมฝีปากเขามากเลย ส่วนจอนะครับ คือแบบ เป็นคนที่ขยับตัวแล้วแบบนิดหน่อยก็ดูเท่ดูดีอ่ะ เออ คือเป็นผู้ชายแบบอบอุ่นน่ะ ในความรู้สึกน่ะ ภาพรวมๆของวงนี้นะครับ คือดีมากๆ อยากให้เพื่อนๆทุกๆคนนะครับ เข้ามาดูแล้วก็กดไลค์ให้เยอะๆเลยนะครับ โอเคครับ ก็จบแล้วนะครับกับคลิป reaction วง โฟร์ มิกซ์ นะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย